มาเธอ มาเธอ โอ้กะจู๋ โอ้กะใจ ฉันสั่งแร็ปโอ้กะจู๋มาเป็นพรีออเดอร์นะคะ มาจากกรุงเทพฯ เขามีเพจรับหิ้วนะคะ ในสุรินทร์นะคะ ตอนนี้สั่งแร็ปไก่ ไก่ศรีราชา ไปกินหมูย่างพอนสึ พอนสึ อันนั้นมันจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะ อร่อย แต่ไม่ได้รีวิวนะคะ มื้อนี้ก็เลยพรีมา ใหญ่สะใจค่ะ อ๋อ อันนี้เขาแยกซอสมาให้ค่ะ นี่ศรีราชา แล้วก็มีเป็นโฮมเมดเดรสซิ่ง เป็นน้ำซอสเขานะคะ อุ้ย อย่างว่าแหละเนาะ มันพรีมาไกลไง เธอ เขาก็ต้องแยกอะ ถ้าไม่แยกเดี๋ยวมันสิเละ อ่ะ เดี๋ยวกัดก่อนสั่ง อันนี้สั่งเป็นแป้งออริจินอลนะคะ เอาออกก่อน จะใส่ซอส อุ้ย แต่น้ำซอสอร่อย เดรสซิ่งเขาอร่อย เมนูนี้ต้องมีกระดาษทิชชู่นะคะ ใส่แค่นี้อร่อยเลย ไก่จะเป็นไก่ทอดนะคะ อร่อย ชอบผักสด เป็นผักออร์แกนิกนะคะ จากสวนเขาเลย แซ่บค่ะ อยากให้ลอง แล้วมีอันนึง ตอนนี้ยังไม่ลอง มี น่าจะเป็นแร็ปแซลมอน ตอนนี้ลองหมูแล้ว หมูย่างพอนสึ อันนี้ไก่ชิคเก้นศรีราชา เดี๋ยวไปกรุงเทพฯรอบหน้าจะไปลองอย่างอื่น เป็นไก่ทอดอร่อย ตอนนี้สั่งมารวมหิ้วนะคะ 280 บาท แต่บ่ฮู้ว่าหน้าร้านมันจักบาท จำไม่ได้แล้ว ลืม ชอบน้ำสลัดเขาน่ะ แซ่บ อร่อย แล้วก็มีหลายแป้งนะ แผ่นแป้งอะ มีแป้งผัก แป้งแครอท ฟักทอง เยอะแยะเลย เลือกเอา กินคนเดียวไม่หมด ใหญ่มาก เขาวางเลเยอร์ ไก่ฝั่งหนึ่ง ผักฝั่งหนึ่ง แล้วให้กัดผักฝั่ง กัดไก่ แล้วก็มารวมกันในปาก อร่อย